บทที่สองกับหนังสือ Step One หนังสือที่ใช่หนังสือที่ชอบนะคะวันนี้เป็นกระแสของธุรกิจในโลกยุคปัจจุบันนะคะโยโลกเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นโลกออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ต้องมาให้ทันยุคทันสมัยกันนะคะสำหรับโลกออนไลน์ตอนนี้กระแสธุรกิจก็คือในการที่เราจะใช้สื่อต่างๆในการเข้าถึงนะคะโดยวิธีการง่ายๆค่ะโดยการแค่เราใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะชีวิตประจำวันของเรามีอะไรนะคะเราก็มีกินสินค้านะคะใช้เองรีวิวเองนักเลงพอนะคะเราทานอะไรเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรสระผมนะคะล้างหน้าแปรงฟันนะคะเราใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเราก็เปลี่ยนที่ซื้อแค่นั้นเองนะคะกระแสธุรกิจตอนนี้แค่เราใช้ชีวิตประจำวันโดยใช้เล็กๆน้อยๆนะคะเหมือนกับที่เราใช้ในบ้านของเราเลยเราเปลี่ยนที่ซื้อนะคะและเราก็ใช้ดีนะคะถ้าสินค้าไม่ดีคุณจะบอกต่อได้ไหมคะบอกต่อไม่ได้แน่ๆนะคะเนี่ยแหละค่ะเขาใช้หลักการทวีค่านั่นเองหลักการทวีค่าคืออะไรเราใช้อะไรเรากินอะไรนะคะตัวนี้กินดีมากเลยนะคะก็ตัวนี้จะเป็นตัวซ่อมแซมเซลล์นะคะทำงานลึกระดับเซลล์เลยเราก็ไปบอกต่อนะคะการบอกต่อนะคะให้กับคนสมมุตินะคะท่านมีเพื่อนไหมคะในมีเพื่อนใน ไลน์ ใน Facebook ใน Instagram ใน TikTok ไหมคะบอกเพื่อนเอาแค่หกคนรู้จักหกคนไหมคะเอาแค่หกคนหกคนบอกต่อหก แล้วก็หกคนนั้นก็ไปบอกต่ออีกหกนะคะจากหกคนบอกต่อหกเอาแค่บอกต่อกันแบบนี้สี่ทอดนะคะรายได้สูงสุดถึง สองแสนแปดหมื่น เลยทีเดียวนะคะกินใช้อะไรอย่าลืมเปลี่ยนให้เป็นหลักการทวีค่านะคะใช้ดีบอกต่อสินค้าของคุณต้องดีด้วยแล้วก็แพลตฟอร์มของคุณ ต้องมีแผนการตลาดที่ตอบโจทย์ด้วยนะคะกระแสธุรกิจโลกปัจจุบันนี้นะคะใช้อะไรสื่อสารอะไรออกมานะคะให้มันตรงจุดตรงประเด็นและที่สำคัญค่ะมีป๊อปคอยด้วยนะคะจะทำให้เรามีหนึ่งธุรกิจสองสินทรัพย์ค่ะหนึ่งธุรกิจสองสินทรัพย์คำนี้จำให้ดีนะคะเดี๋ยวจะมาให้ข้อมูลหนึ่งธุรกิจสองสินทรัพย์สินทรัพย์ที่สองคืออะไรสินทรัพย์คือมันจะทวีค่าขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันที่เราบอกต่อนะคะมันก็จะทวีค่าทวีค่าขึ้นไปเรื่อยๆในลักษณะของผู้คนเพียงแต่ใช้สินค้าของตัวเองนะคะบอกต่อมันก็เกิดการทวีค่าหนึ่งเป็นสองเป็นสี่เป็นแปดเป็นสิบหกนะคะเราก็จะทวีค่าเรื่อยๆป๊อปคอยเหมือนกันค่ะมันจะทวีค่ามูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากการที่เราสะสมแบบฟรีๆเลยนะคะพบ